ศิลปินแห่งชาติและภาคีห้าเครือข่ายเรียกร้องนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหยุดรักษาการให้คนกลางเข้ามาร่วมปฏิรูปประเทศทำประชามติก่อนจัดการเลือกตั้งส่วนกลุ่มคปท.เดินทางมาที่สน.ดุสิตเพื่อขอธงชาติที่ล้อมทำเนียบไว้คืนมาได้หนึ่งพื้นก่อนที่จะเดินทางกลับล่าสุดรองผู้บัญชาการสอรส.ตรวจความเสียหายที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ โชเฟอร์รถโดยสารปรับอากาศสาย ยี่สิบเก้า หลับในพุ่งชนรถเมล์รถกระบะและแท็กซี่ สี่ คันรวดบนถนนพหลโยธินขาเข้าตรงข้ามหมู่บ้านไวท์เฮาส์คลองหลวงปทุมธานีมีผู้บาดเจ็บ สี่ คนกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแพทย์รังสิตและภัทรธนบุรีล่าสุดอาการปลอดภัย หลังจากที่ทราบข่าวว่ามีหิมะตกบริเวณเทือกเขาในบางจังหวัดของภาคเหนือเมื่อวันอาทิตย์และต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ชาวเวียดนามในเขตภาคกลางและภาคอื่นๆต่างพากันขับรถขึ้นเหนือเพื่อไปดูหิมะทำให้การจราจรบนถนนหลวงติดขัดนานถึงห้าชั่วโมงเมื่อตอนเช้าวันนี้
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์